สงกรานต์จะไปไหนกัน
สงกรานต์ไปใส่คะไปใส่กัน
เออ
เดาว่าเขาน่าจะต้องพักแหละ เพราะว่าตอนนี้ทำงานเจ็ดวันจะแบบไม่มีเวลานี่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะยังไม่ได้มีแผนทำอะไรเลย
ใช่นี่ก็ ใช่
แต่ถ้าเขาพักแล้วนายยังไงฮะ
ของผมตอนนี้จัดการเรื่องบ้านแล้วก็มีคิวโปรเจกต์ที่กำลังจะต้องทำเร็วๆนี้อยู่ ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้พักเท่าไหร่
อ่
อ๋อ
ใช่ครับ
เพราะว่า
า
หลายคนก็
ช่วงนี้ใบเฟิร์นเบอร์เหรอคะเบอร์แบบว่ารับแขก
เฮ้ยครับ
ไง
ครับไปเลย
ไม่ทำงานเยอะจริง
งานเยอะงานเยอะคือตั้งแต่เฟิร์นเปิดต้นปีนี้มาคือยังแทบไม่มีวันหยุดเลยค่ะใช่
มันเยอะ
แล้วนายไม่ถือโอกาสไปดูแลเขาเหรอฮะก็เขาโอกาสพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆพยายามหาเวลาให้ให้ตรงกันตลอดแหละ แต่ว่า ทั้งคิวเขาคิวเราบางทีมันก็จะ match ยากนิดนึง แต่ว่าอ่ะก็จะพาไปพยายามพาไปออกกำลังกายพาไปนู่นไปนี่ใช่ไหม่นี่คือการพักผ่อน
ใช
พักผ่อนคือการออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ถ่ายคลิปคือการออกกำลังกายค่ะ
แต่ออกกำลังกายคือ
ใช่ไหมคะใบเฟิร์นมันคือการออกกำลังกายใช่ไหมพักผ่อน
ก็ได้ออกด้วยค่ะอืม
อืม
แต่คลิปออกกำลังกายล่าสุดก็หวานมากนะ
เขาเป็นห่วงสุขภาพ
อืม
ยังไงคะ
อืม
หวานไหมคะ
หมดครึ่งดัมเบลแล้วค่ะตอนนี้เออ
ใช่ก็ ก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วเขาก็กลับแล้วแค่นั้นอ๋ออ๋อยังเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังเล่นอยู่อื
คอนเทนต์เหรอ
อ๋อ
ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไปเวลาว่างเดียวที่ส่วนใหญ่เรามีก็จะเนี่ยแหละไปอยู่ยิมอะไรเพราะว่า
จะจะไปยิมอะไรอย่างงี้
ทั้งคู่ก็เหมือนน็อกเข้าโรงพยาบาลมาแล้วก็
ใช่ค่ะ
ไม่อยากให้แบบสุขภาพไม่ดีอะเนาะ
เออเขาไม่อยากให้สุขภาพไม่ดีพยายามชวนไปออกกำลังกายอะไรอย่างงี้
ใช่
เลยสลับกันป่วยว่างั้นก่อนหน้านี้คนนั้นฝ่ายชายป่วยฝ่ายหญิงป่วย
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเป็นบุรุษพยาบาลไหมคะบุรุษบุรุษพยาบาลไหมคะ
มีมีก็ไปเฝ้าไปเฝ้าไปเฝ้าแต่ไปเฝ้าอยู่ห่างๆใช่
เฝ้าไปเฝ้าไปเฝ้าคอยดูแล
เออค่ะก็คือทำงานหนักเนาะป่วยเฟิร์น
เฝ้าอยู่ห่าง
ใช่เฟิร์นเหมือนภูมิตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นผื่นขึ้นอืม
ค่ะ จริงๆคือเฟิร์นกระดูกเหล็กมากแล้วป่วยได้ไงอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมคะจริงๆรู้สึกว่ายังทำงานไหวอีกค่ะแต่ว่าได้พักบ้างก็ดีมีคนดูแลดีค่ะ
จริงไม่เคยป่วย
มีแบบอยากแบบอยาก
อืม
cancel งานบ้างไหมเพื่อแบบว่าพักผ่อนดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆเฟิร์นเข้าใจว่าช่วงเนี้ยละครเฟิร์นใกล้ on แล้วเหมือนกันค่ะก็จะเร่งถ่ายเนี่ยมันเป็นปกติของของแบบอาชีพเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ไหว
ไหวค่ะไหว
ค่ะเป็นห่วงขนาดไหนคะบุรุษพยาบาลสุดหล่อ
สู้ตาย ก็เป็นเป็นห่วงอะเดี๋ยวแบบ คือพอพอล้มบางทีมันล้มหลายอย่างแล้วเขาเป็นคนแบบขี้เกรงใจแล้วก็เวลาแบบทำงานคือไม่อยากให้ทุกคนต้องรอเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าแบบเออลำบากใจเป็นเพราะเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นห่วงก็ดูแลเท่าที่ทำได้ส่งน้ำส่งข้าวส่งขนมอะไรอยาก
จริงๆส่วนตัวนายอยากให้เพลาๆงานบ้างไหมคะอยากให้ใบเฟิร์นแบบเพลาๆงานบ้างไหมหรือว่าไม่ไม่ได้
อะไรให้สดชื่น อ๋อ จริงๆภูมิใจในตัวเขานะเพราะเขาสนุกกับทุกงานที่รับเลย เพราะว่าดูแล้วคนนี้ชอบทำงาน
เกิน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 
ก่อนเขินอะไรก่อนเออ
จะเขินอะไรก่อนเออ
เขินทำไมก่อนเนาะชอบทำงานเขาไม่ได้ชมอะไรเลย
ชอบทำงานใช่
มีมีคำไหนที่ตอนเราไม่สบายแล้วเขาพูดแล้วเรารู้สึกว่าเออว่ะนี่แหละ ความสุขของการมีแฟน
ทุกก็ทุกคำนะก็จะแบบอยากได้น้ำอยากได้อะไรอะไรเงี้ยเขาก็ดูแลถึงหมดอืม
มีอ้อนไหมคะตอนป่วย
อืม
อ่ะ
ไหนลอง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 แสดงสิ
อ่ะแค่นี้แหละแค่นี้แหละไม่มีอะไรเขาเขาก็จะแบบ
อย่าให้เล่ากลับนะอื
อ๋อ
ปกติเฟิร์นอ้อนแบบนี้ไหมคะหรือว่าไงเอ่ย
ม ก็มีก็มีจะแบบเป็นคนแบบติดแบบ
ติดเล่นนะเนาะพวกเราปะ
เอ้ยอืมเออเออ
จะมุจะบิจะบิจะมุมี
มีใกล้ๆใกล้ๆคำนั้นคล้ายๆมี
มีไม่ไม่โชว์ให้ดูหน่อยนิดนึง
เมาอ่ะอายเนอะ
อืม
หรือจะโชว์
<laughs> ไม่มีไม่มี
อ๋อโอเค
เอออ่ะล่าสุดงานฟุตบอลเนาะ
ก่อนนะย้อนกลับไปนิดนึงลูกนี้เพื่อ
เป็นไงคะลูก
อ๋อ
ใบเฟิร์นยังไงฮะ
ลูกเพื่อใบเฟิร์นเป็นยังไงคะ
ใช่
เออ
รู้สึกว่าปีนี้ตั้งใจมากแล้วมี sense ว่ามันต้องยิงเข้าแน่นอนเลย
น่า
แบบไม่เผื่อใจไว้เลย
แล้วยังไงแล้ว
ใช่ก็เข้าเข้าเข้าคาน
เข้าอะไรชนคานเต็ม
เข้าคาน
แล้วใบเฟิร์นที่ดูอยู่เป็นไงคะ
ๆหัวล้อเลยค่ะแต่ตอนแรกลุ้นนะที่เขาแบบพอพูดเราก็แบบเฮ้ยทำให้เข้านะออกตัวแรงไปแล้ว
อืม
แต่ไม่เป็นไรก็แบบว่ามาปลอบใจกัน
กินข้าว
ไม่เป็นไ
ใช่ไหม
มาปลอบใจ
รภูมิใจสนุกดีค่ะอืม
อ๋อค่ะแล้วถ้าสมมติถ้าเข้าอะให้รางวัลเป็นอะไรอะคิดไปไหมคะ
เออน่าจะอยากรู้เหมือนกัน
เออ
เออ
ปีหน้าเจอกันทั้งนั้นเอาใหม่
โอเค <laughs> เดี๋ยวไปซ้อมก่อนไปซ้อมก่อน
เอาใหม่
เออไม่เอาจริงมีมีของขวัญเตรียมไว้ไหมตอนที่เราดูคิดว่าถ้าเข้าอ่ะ
ไปซ้อม
ไม่เราก็เชียร์ให้มันเข้าอยู่แล้วแหละแต่ไม่เข้าเราก็แบบปลอบใจจริงๆเขาตัวเขาก็ไม่ได้เศร้าไม่ได้อะไรแต่เขาบอกเขาอายนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกตั้งใจอยู่
เนาะเขาต้องเล็งคานเพราะว่าเตะชนคานมันแม่นกว่าเข้าโกคานเล็กนิดเดียวใช่ไหม
อืม
อ่
คะ
อันนั้นคือยากกว่ามันเป็นเรื่อง
า
ใช่ไหม
ยากกว่า
เป็นเรื่องยากกว่า
ผมต้องภูมิใจผมยิง
ใช
อัน่นี้คืออันนี้คือวิธีเข้าข้างแฟนใช่ไหม
spoil อยู่แล้ว
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ spoil สุด
เออแต่แต่นี่ก็เอาจริงๆก็ใจหายนะแบบ โอ้ยประกาศขนาดนั้นยิงไม่เข้า
แล้วก็เลยขอโทษครับ
ขอโทษกลัว
แล้วมีคนแซวไหมคะนายนะวันนั้นมีโดนแซวไหม
ฮะ
โดน
คะ
ผมไม่รู้ผมหูผมหูดับตอนนั้น
โดนแซวยับไหม
นั่นแหละครับผม
อ่ะหลังหลังจากสงกรานต์จะมี plan ได้แบบพักผ่อนกันดูไหมคะทั้งคู่แบบ
อืม
ไปเที่ยวบ้างหรือว่าเฟิร์นไปไม่ได้เลย
ตอนนี้ ตอนนี้ยังเลยของเฟิร์นแต่เฟิร์นพยายามเร่งใกล้ปิดทองประกายแสดอยู่ค่ะใช่
อืม
ใช่
ของก็เหนื่อย
ใช่แต่ถ้ามีจังหวะก็คงจะหนีไปเที่ยวกันแหละค่ะถ้ามี
อันนี้ไปไปธรรมดาก็ได้
ดีดีใช้คำว่าดีเลย ใช้คำว่าดีเลยเหรอ
<laughs> ก็จริงๆก็อยากอยากแต่รู้ว่าเดี๋ยวมันหมดก้อนเนี้ยน่าจะได้พักแล้วค่ะ
อืม
ประมาณเดือนอะไรคะคร่าวๆไปปลายปี
ไม่แน่ใจเลยค่ะแต่ว่าบทออกใกล้ครบแล้ว
ค่ะ
เร่งกันอยู่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพองานเฟิร์นเผาลงงานนายมาหนักอีกนะ
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะ
แต่จริงๆมันเป็นอย่างนั้นนะตลกมากเลยอ่ะเออแต่ว่าเขาก็น่ารักเขาก็จะพยายามแบบ matching คิวให้ได้เราก็พยายามแบบแบบ วันหนึงเจอแบบแป๊บเดียวก็ยังได้แวะกินข้าวอะไรนิดนึงอย่างเงี้ยโอเค
ได้กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจ
แต่ส่วนใหญ่ก็ก็ ใช้วิธีโทรเอาเพราะว่า location ที่ไปถ่ายแต่ละที่ก็โหดๆทั้งนั้นเลย
เออ
เออค่ะแล้วน้องนายตอนนี้งานเยอะไหมคะ
ใช่ เรื่อยๆครับก็ ยังมีเกี่ยวกับเรื่องหนังละครอะไรที่เราอ่ะถ่ายเสร็จแล้วแต่ยังคงต้องทำอยู่แล้วก็เดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่เร็วๆนี้ก็ก็อยากบอกมากเลยว่าคืออะไรแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามแล้วกัน
อืม
ค่ะงานคู่กันจะมีไหมคะงานแสดงงานโชว์งานอะไรอย่างเงี้ยมีอีกไหมเอ่ยหรือว่า
จริงๆก็มีคนพูดคุยเนาะแต่ด้วยแบบจังหวะว่ามันจะไปลงได้เดือนไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องลองดู
ค่ะนี่ถือน่าจะเป็นงานคู่ในรอบหลายเดือนหลาย
ใช่
ใช่
เป็นปีแล้วมั้ง
นานเหมือนกันเนาะ
หลายเดือนเลยหลายเดือน
<laughs> นานใช่
ก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำละครตัวเองนี่ก็ทำหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะงานแสดงคู่กันคงจะไม่ได้ดูเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 
ใจเย็นๆเถอะ
รอก่อนรอก่อน
อ๋อ
รอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออืมตกใจเลย
จริงแต่แต่แต่พูดตามตรงก็ก็มี
ค่อยๆแม่
เออเออ
มีเข้ามานะแต่ว่าเรื่องคิวของเราคิวของเฟิร์นคิวของผมอะไรเงี้ยมันยังแบบ matching ยาก
มีเข้ามา อื มเกือบไม่ได้ทำงานคู่แล้วเนี่ย
ไม่หรอก ช่วงนี้แบบหนัง rerun มาบ่อยไงหลังอ๋อ
ใช่ไหม อืม
อืม
ค่ะอ่ะ สุดท้ายคืออวยพรสงกรานต์หน่อยเป็นแบบไมค์รวม
อ่า
อ่า
อ่
ได้ครับผม
แฟนๆเป็นกลางๆนะทั้ง
า
ปีใหม่ไทยพอสงกรานต์
คู่ดอกอ่า
ได้ค่ะ
ได้ครับ
เออโอเคสวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนนะคะสงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเดินทางปลอดภัยนะคะไปเที่ยวไหนก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ปลอดภัยกันทุกคนค่ะ
อ่า ครับผมก็สวัสดีปีใหม่ไทยครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็เล่นน้ำอย่างระมัดระวังนะครับผมเป็นไปได้ก็เอ่ออย่ามีของมึนเมาในร่างกายเล่นน้ำด้วยมีสตินะครับแล้วก็ใครเดินทางไปไหนก็ขอให้ขับรถปลอดภัยทุกคนนะครับ
กา